อ่านต่อนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า อะไรทำ อะไรทำให้ จำเป็นที่จะต้องพัฒนา มาตรฐานเกี่ยวกับประสิทธิภาพพลังงาน สำหรับ Data Center เนี่ยแยกออกมาต่างหากนะครับ ในเมื่อ ในเมื่อแง่มุมด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ยนะครับในแง่มุมด้านต่างๆเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ย ของอาคารเชิงพาณิชย์อื่นๆเนี่ย มันก็ ถูกครอบคลุมโดย standard เก้าสิบจุดหนึ่ง อยู่แล้วนะครับ เพราะประมาณว่ามันมี เก้าสิบจุดหนึ่ง ดูเรื่องพลังงานอาคารอยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องแยก เก้าสิบจุดสี่ ออกมาสำหรับ Data Center นะครับ เขาบอกว่ามีทั้งหมด สี่ เหตุผลหลักๆนะครับ เหตุผลแรก Standard เก้าสิบจุดหนึ่ง เนี่ย มันเป็น prescriptive standard นะครับ ก็คือ มีตารางบอกค่ามาเลยว่า อะไรจะต้องไม่เกินเท่าไหร่ มีข้อจำกัดยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้ให้เป็นเชิง prescriptive มาเลยนะครับ แล้วก็ เหมือนกับบังคับครับ mandate บังคับให้ใช้ economizer นะครับ เป็นส่วน ประกอบสำคัญในระบบ ทางทางกลนะระบบปรับอากาศเนี่ยนะครับ ในแง่ที่เป็น กลยุทธ์ในการประหยัดพลังงานนะครับ คือเหมือนเขาเขามองว่าบังคับใช้ economizer เนี่ย เป็นตัวหลักในเป็นมาตรการหลักในการประหยัดพลังงานในในระบบปรับอากาศนะครับ ไม่มีอะไรที่มันผิด ในการที่แนะนำให้ใช้ economizer หรอกนะ นะครับ เดี๋ยวก่อนจะอ่านต่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า economizer คืออะไรนะครับ economizer เนี่ย มันเหมือน เอ่อ มันเป็น heat exchanger อะที่เป็นตัวแลกเปลี่ยนระหว่างลมที่กำลังจะ exhaust ออกจากอาคารกับ outdoor air ที่กำลังจะเข้ามาในอาคารนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราที่เป็นลม อากาศร้อนใช่ไหมครับ outdoor air เนี่ยมันร้อนใช่ไหมเวลาเราดึงเข้าอาคารเข้ามาเนี่ย ส่วนอากาศที่เรากำลังจะ exhaust ออกจากห้องปรับอากาศเรามันเย็นใช่ไหมครับ แทนที่เราจะทิ้งอากาศเย็นไปเฉยๆอะ เราก็มันเอามันไปเหมือน pre cool ตัว outdoor air ก่อนที่จะเข้าห้องนะครับ ผมพาไปดูรูปเดิมนะครับ ใน standard หกสิบสอง เนี่ยนะครับ รูปเดิม ตรงนี้ ยังไงเวลาเราพูดเรื่องระบบปรับอากาศในอาคารนะ เราควรจะนึกถึงรูปนี้ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ มีอาคารใช่ไหมครับ หรือว่าห้องปรับอากาศเราใช่ไหมครับ มีอากาศวิ่งเข้าเนาะ ตรงนี้เป็น supply air นะครับ ตรงนี้เป็น return air เนาะที่จะวิ่งกลับไป supply air ก็เย็นๆใช่ไหมครับ เข้ามารับ โหลดในห้องในอาคารเรียบร้อย มันก็อากาศจะเย็นขึ้น supply air นี่อาจจะอยู่แถวแบบ สิบ สิบต้นๆองศานะครับ สิบ สิบสอง สิบสี่ อะไรแบบนี้นะครับ ส่วน return air ก็แล้วแต่ที่เราตั้งอุณหภูมิห้องเอาไว้ใช่ไหมเช่น ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ outdoor air อยู่นี่นะครับ exhaust air ก็คือที่เราจะทิ้งไปตรงนี้เนาะ ส่วนใหญ่ๆของอากาศเนี่ยเราจะ recirculate กลับมานะครับ เพราะฉะนั้น outdoor air เนี่ยจริงๆอาจจะอยู่แถวๆแบบ สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบอะไรเงี้ยนะครับ ทีเนี้ย ตรงเนี้ยมันร้อนชื้นใช่ไหมถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยอย่างเมืองไทยตรงนี้ร้อนชื้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ exhaust ทิ้งไปตรงนี้นะครับ เราก็เอามันมาแลกเปลี่ยนความร้อนกับ outdoor air ซะก่อนนะ มันก็จะมี heat exchanger ตัวหนึ่งมา แลกเปลี่ยนความร้อนตรงนี้ จะเป็น heat exchanger แบบ อยู่กับที่เนาะแล้วก็ให้เอาอากาศสองทางไหล ไหลสวนกันแล้วแลกเปลี่ยนความร้อนกันก็ได้แบบไหลคนละฝั่งนะครับไหลคนละฝั่งของ heat exchanger แล้วก็แลกเปลี่ยนความร้อนกันก็ได้นะครับ ใช้ heat pipe ก็ได้นะครับ ใช้เป็นเอ่อ wheel เป็นวงล้อก็ได้นะครับ ที่เอาความร้อนจากด้าน outdoor air มาทิ้งใส่ exhaust air อย่างเงี้ยเนาะแล้วมันก็จะได้ตอนที่มันเข้าอาคารตรงนี้ก็จะได้เย็นลงอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ครับ รูปที่เขาแสดงอยู่ในรูปนี้นะ ก็คือ outdoor air นี่วิ่งผ่าน heat exchanger ตัวหนึ่งนะครับ ส่วน exhaust air เนี่ยก็วิ่งผ่าน heat exchanger ตัวเดียวกันแต่คนละฝั่ง เนาะไอ้ตัวนี้แหละจะมองว่าเป็นเอ่อ economizer ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นตัว เรียกว่าเอา exhaust air ที่เย็นเนี่ย มา pre cool outdoor air ที่ร้อนนะครับ ตอนที่ outdoor air มันเย็นลงเนี่ยเข้ามานี่ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเจอกับ return air ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมาเปลือง โหลดนะมาเปลืองตัว ความสามารถในการทำความเย็นของแอร์ ของอาคารเราเนี่ยน้อยลงเนี่ยก็เป็นการประหยัดพลังงาน ย่อหน้าเมื่อกี้ก็บอกว่าเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยไอตัว economizer เนี่ยเขาเป็นมาตรการหลักนะครับในการ save พลังงานนะ ทีนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดหรอกนะในการแนะนำให้ใช้ economizer เนี่ย economizer เนี่ยไม่ไม่ได้เพียงแต่นะครับ ไม่ได้เพียงแต่จะอนุญาตให้ใช้งานเท่านั้นนะ เราเจอโครงสร้างประโยคแบบนี้นะครับ not only นะ เราต้องหา but also นะครับ โอเคไหมครับ โครงสร้างประโยคประเภทนี้มันเป็น เรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะเนาะเราเจอบ่อยๆอยู่แล้วครับ not only but also คือไม่ได้เพียงแค่นี้นะ แต่ยังอันนี้อีกด้วยอย่างเงี้ยนะครับ economizer เนี่ยไม่ได้เพียงแค่จะได้ถูกอนุญาตให้ให้ใช้งานนะครับ แต่ว่ามันยังแบบ ถูกเรียกว่ากระตุ้นนะสนับสนุนให้ใช้ด้วยแหละนะครับ ใน standard เก้าสิบจุดสี่ นะครับ อย่างไรก็ตามมาละแย้งนะครับ เจอคำว่าอย่างไรก็ตามนี่ก็คือเออเขาบอกว่า however นี่เป็นคำสุภาพของคำว่า but นะครับ ก็คือแต่หรือแย้งแบบสุภาพนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดใช้ในลักษณะเดียวกันนะครับ กับอาคารสำนักงานทั่วๆไปเนี่ยนะ economizer เนี่ยมันอาจจะสร้างผลกระทบนะครับ อย่างรุนแรงเนาะที่มีต่อความเสถียรเนาะความเสถียรหรือความมั่นคงของระบบนะครับ ของ Data Center ซึ่งมันเน้นมันเน้นจุดประสงค์ใช้งานนะเป็น Mission Critical นะครับ คือจุดประสงค์การใช้งานเนี่ยมันมันสำคัญมากๆนะครับถ้าใช้ Economizer แบบ Office ทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นปัญหานะครับ มันจะเป็นปัญหาเพราะอะไรเดี๋ยวต้องดูว่าเขาอธิบายยังไงนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ further นะครับ อุตสาหกรรมของ Data Center เนี่ยอ่ามันก็ได้พัฒนามานะครับ พัฒนาวิธีในการทำความเย็นที่มันมีประสิทธิภาพเนี่ยมาโดยตลอดนะครับ has developed เนี่ยมันเป็น present perfect ก็คือประมาณว่าทำมาโดยตลอดแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะพัฒนาต่อๆไปอีกนะครับคือวิธีการทำความเย็นของ Data Center เนี่ยมันก็มีการพัฒนามาโดยตลอดนะครับทำให้มีประสิทธิภาพเนี่ยมาโดยตลอด แล้วมันก็ไม่ได้เหมาะสมอะนะไม่ได้ practical นะไม่ได้ไม่ได้เหมาะกับการเอาไปใช้อะในอาคารพาณิชย์ประเภทอื่นๆนะครับสิ่งนี้มันก็เลยทำให้นะครับ enable นะทำให้ Data Center เนี่ยสามารถถูกก่อสร้างนะครับ ในอาคารที่มีอยู่แล้วได้เนาะโดยทำให้เดี๋ยวนะตรงนี้ผมงงๆนะทำให้อาคารไอ้ Data Center เนี่ยสามารถสร้างอยู่ในอาคารที่มีอยู่แล้วนะครับ โดยการที่เราถ้าเกิดเราเพิ่ม economizer เข้าไปนะตาม standard เก้าสิบจุดหนึ่ง บอกเอาไว้นี่นะ มันจะไม่ค่อยเหมาะในทางปฏิบัติสักเท่าไหร่ หรือว่ามันอาจจะแพงเกินไปนะ cost cost prohibitive นะครับเนาะเอ่อ prohibit แปลว่าห้ามนะ cost หมายถึงราคาก็ก็ก็แปลเป็นความหมายคือมันก็แพงเกินไปแหละถูกถูกห้ามในเชิงราคาเนาะแล้วก็อาจจะไม่เหมาะในทางปฏิบัตินะครับเอ่อแล้วก็ทำให้เรียกว่าเอ่อความจำเป็นหรือความต้องการในเชิงธุรกิจที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันมันถูกถูกบดบังไปถูกทำให้ไม่เกิดขึ้นนะครับ pre pre preclude เนี่ยมันหมายถึงว่า prevent from happening นะครับคือป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าตัว Standard เก้าสิบจุดสี่ เนี่ยเป็นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ first and foremost นะครับ อันนี้มันเป็นคำที่ใช้คู่กันนะเป็นอันดับหนึ่งในใจเลยประมาณนี้นะ first and foremost นะครับ เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ควรจะคิดถึงมันก่อนเลยนะครับ ในแง่ของมาตรฐานการมาตรฐานในเชิงประสิทธิภาพการทำงานนะครับซึ่งไอ้มาไอ้ตัว เก้าสิบจุดหนึ่งจุดสี่ เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เอ่อมันจะเรียกว่าไปเปิดสวิตช์นะ enable คือทำให้เกิดขึ้นนะทำให้วิธีการแก้ปัญหาที่มีอยู่หนึ่งวิธีหรือหลายวิธีเนี่ยนะครับนะวิธีการแก้ปัญหาที่มีอยู่หนึ่งวิธีหรือหลายวิธีนะเห็นไหมเขามี S กับไม่มี S นะครับจะถูกใช้นะครับโดยวิศวกรผู้ออกแบบนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเรียกว่าบรรลุตามข้อกำหนดด้านประสิทธิภาพพลังงานที่ได้ได้เขียนเอาไว้นะครับอ่าเอาจริงๆนี่เนื้อความตรงนี้ที่ผมอ่านแล้วผมก็ยังงงๆไม่ค่อยเข้าใจรายละเอียดมันนะครับ เข้าใจแต่ว่า เก้าสิบจุดหนึ่ง เนี่ยมันเน้นให้อาคารใช้ Economizer นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเอามาใช้ใน Data Center แบบเดียวกับที่ใช้ในอาคารสำนักงานเนี่ยมันจะทำให้ไม่เรียกว่าไม่ไม่เหมาะในทางปฏิบัตินะครับ แล้วก็แทนที่จะทำให้มันประหยัดพลังงานมันอาจจะมีปัญหาอื่นตามมาอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าผมไม่เข้าใจรายละเอียดว่าแบบลึกๆแล้วมันมีปัญหาอะไรยังไงนะครับเอ่อก็เขาพูดว่ามันถ้าเกิดเอา economizer มาใช้โดยไม่แบบวิเคราะห์อย่างละเอียดเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ หรือว่าอาจจะแพงเกินไปด้วยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดลึกๆอันนี้ต้องขออภัยด้วยอธิบายรายละเอียดลึกๆไม่ได้นะครับ